กล้วยสุกคาเครืออีกแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังกินอีกน้อ อันนี้กินแบบธรรมดาคือกล้วยสุกธรรมดาเรา แต่ว่าเปลือกเพิ่นจะบ่ทันเหลืองแรง กินแบบที่มันแบบมีความฝาดจักหน่อย เพิ่นว่ามันก็เฮ็ดให้เป็นยาดูแลในเรื่องของ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลเนาะ ถ้ากินแบบนี้ก็จะบ่เฮ็ดให้น้ำตาลสูง ได้รสชาติของความเป็นกล้วย แล้วมีความฝาดฝาดจักหน่อย ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็มักกินแบบนี้ค่ะ มันจั่งบ่หวานแรง ไผยังบ่เคยลองก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ ก็แซ่บดีคือกันค่ะ แซ่บคนละแบบเนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่ง เอาไปต้มค่ะ อันนี้ก็สิเอาไปต้มจักเจ็ดแปดหน่วย บ่ได้กินกล้วยต้มโดนแล้วค่ะ เอาไปต้มเบิ่ง บางคนก็มักต้ม หรือบางคนก็มักเอาไปปิ้ง ไปอบค่ะ มื้อนี้สิลองเอาไปต้มเบิ่ง กินแต่แบบธรรมดาหลายก็เบื่อเบื่อเนาะ ลองเปลี่ยนรูปแบบในการกินแบบใหม่ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ เอาส่ำนี้พอ ใส่เกลือจักหน่อยเพิ่มรสชาติ อ่า นำไปต้ม อันนี้ก็เฮ็ดไฟกลาง ค่อนข้างอ่อนค่ะ เพราะว่าใช้หม้อน้อยบ่อยากให้มันเดือด อั่น น้ำล้นออกมาค่ะ เปิดฝาแง้มแง้มไว้บ่ให้น้ำมันล้นออก อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกินแล้วเด้อค่ะ มาค่ะ มากินกล้วยต้มนำกัน อันนี้ก็เอามีดหั่นจักหน่อยให้มันกินง่าย <laughs> ยามกัดสิได้กัดง่าย ไม้ตะเกียบเสียบเข้าไปค่ะ หั่นเป็นคือลูกชิ้นนี่เนาะ <laughs> ก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งค่ะ ใส่เกลือเข้าไปเพิ่มความนัวจักหน่อย แซ่บแซ่บค่ะ มาค่ะ กินนำกันค่ะ